ก็ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ พ่อคำพุยคำคำพุ่งเนาะขอบคุณ
สมคนหลายแท้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ใส่บาตร
ต้นที่สองก็ขออุทิศให้ลุงใหญ่
บุญเดือนสามออกใหม่สามค่ำพี่น้องเขาเจ้ามาใส่บาตรบักหลายๆหนึ่ง
ต้นที่สามอุทิศให้แม่เท่าแสน สาธ
อุ่า
เด้อทางครอบครัว
คิวแน่นเลยจ้ะท่านผู้ชม
ทางออกหินทางแม่ออกน้อยเนาะ ก็สองต้นสองต้นก็ขอส่วนบุญส่วนกุศลนี้จะไปหับไปเทิงสุจิมานของผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นตายายแม่หักแล้วโตทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์
สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดี มื้อนี้สาวลาวใต้ก็ลงมาใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นมื้อบุญเดือนสามออกใหม่สามค่ำคืนนี้แม่นเบิ่งหมอลำเรื่องพี่น้อง
ถ้ามีทุกข์แล้วก็ขอให้ทุกข์มีดินทุกข์ไฟทุกข์แต่ทองเข้าสู่พระนิพพานก็อำนวยอวยพร
เบิ่งหมอลำเรื่องจนเที่ยงคืนจั่งได้เมือเรือน มื้อนี้ตื่นมาใส่บาตรพี่น้อง มื้อนี้คนบักหลายๆเนาะ
ทางลูกเต้าลูกหลานที่เป็นเจ้าภาพทางการศรัทธาอยู่ดีมีแรงสุขกายสบายใจ
ยังเรียนคิวกันแน่นอยู่
ไปมาทางใดสะดวกสบายตลอดปลอดภัย
ว่าสิย่างไปใส่งวกไปปุ๊บตกใจว่าอู้คือคนหลายแท้วะ
มีอายุวรรณะสุขะพละ ฐานะยืนยืนเด้
<laughs> สาวสุกกับเบรกก่อนเนาะพี่น้องยืนท่าเขาเจ้าก่อน
อญาติพี่น้องเด้อสาธุสาธุเนาะ
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
การถือว่าใช้ภาพตัวนี้แล้วเด้อญาติพี่น้องเนาะเออจนแล้วเพื่อและครบหมดทุกคน เอ่อ
บาท
อันนิมนต์นิมนต์เนาะเออญาติปู่ญาตาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อเด้อเทิงศาลา
สี่สิบกว่าหน่วยพี่น้อง
นะครับพอดีนิมนต์นิมนต์มันงานวัดเพิ่นเนาะเนาะพอดีเพิ่นจะมาศาลาเออจังไปหาเต้าเนาะเนาะเออเริ่มกินเฮือนเลยเด้อบ่เต้านะบอกเนาะ
อากาศก็หนาวพี่น้องเอ้ยพากันนั่งพิงแหละ อันนี้ก็คือของที่สาวสุกเตรียมมาใส่บาตรเนาะพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันได้ไป
เออ เริ่มกินเฮือน
ถ้าเพิ่นใส่แล้วประมาณครึ่งหนึ่งก่อนเราจั่งไปต่อคิวเพราะว่าคิวยังอยู่พู้น
เอานิมนต์เนาะ มานิมนต์ขึ้นก่อนนะเด้อ ครูบาอาจารย์ นิมนต์ นิมนต์ขึ้น
ท่านผู้ชมดูนะฮะ
ไปหาเต้าเนาะ สาธ
คนเยอะมากเลยแล้วก็เออ
ุสาธุนิมนต์เด้อ
พี่น้อง
สำหรับ
แม่ย่าสาวสุก
ฝ่ายประชาสัมพันธ์มีอย่างเว้ากับเว้าเนาะแต่สำหรับที่ทางการก็ขอสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ท้ายที่สุดนี้ทางผู้ข้าอาตมาภาพก็ขอนิมนต์คุณพระศรีรัตนตรัยจงมาเป็นเดชะเป็นพระเป็นปัจจัยนำคำนำโซ่แก่พ่อแม่แม่ญาติพี่น้อง
<laughs> ติบข้าวใหญ่กว่าหมู่ <laughs> ย่าสาวสุกถือติบข้าวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง นี่ <laughs>
ออกเป็นญาติโยมต่างครอบครัวของเราตั้งใจแห่งเพียง
ใส่ติบใหญ่ไปเลยสิคะ
ทุกท่านทุกคน
ติบน้อยย้านไม่พอ
อยู่ดีมีแห่งสุขกายสบายใจมีอายุวรรณะสุขะพระปฏิภาณธนสารสมบัติ พิพัฒนามงคลเพิ่มพูนคูณพลหาหาเงินเงินใจกันทุกท่านทุกคนเด้
พอไม่พอเผื่อไว้ก่อนว่าซั้น
อ
เห็นบ่พี่น้อง อ่า เพราะว่ามันมันเย็นมากเลยนะฮะ เราต้องยุ้มสิ้นนำ <laughs> หมอลำเรื่องอันนี้คือรถหมอลำเรื่องเนาะพี่น้องเขาเจ้าเก็บเก็บหาดหมอลำเรื่องขึ้นรถ แล้วก็เตรียมเดินทางกลับเนาะพี่น้อง จักวงหยังน้อสาวสุกอ่านอยู่คืนนี้แต่บ่จื่อ นี่พี่น้องรถแดงๆข้างหลังนี่รถหมอลำรถรถหมอลำนะพี่น้อง หมอลำเพิ่นมาลำจนแจ้งพี่น้องเอ้ยสาวสุกก็เมื่อตอนเที่ยงคืนเนาะเหงานอนแรงบ่ไหวก็เลยเมื่อก่อน คลิปนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศยามเช้าๆเอ้ยก็บ่เช้าเลยพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ มาสาวสุกมาตอนประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงตอนนี้เก้าโมงแล้วเนาะทุกคน คิวยังยาวอยู่เนาะ เราสิท่าให้คิวยับเข้ามายับเข้ามาก่อนพี่น้องแล้วเราจั่งสิไปใส่ ขายเครื่องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เมือพี่น้อง รถหมอลำเรื่องก็บ่ทันได้เมือ รถหมอลำนะจ๊ะ เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้บ่ได้ถ่ายบรรยากาศหมอลำซะพี่น้องเอ้ย มาแต่เมาแต่นั่งเหงานอน สาวสุกเหงานอนเลยบ่ได้ถ่ายฮอดคลิป <laughs> หมอลำตั้งในนี้พี่น้องเมื่อคืนนี้ตั้งอยู่บ่อนนี้ มาลัดใส่ทางหน้าเลยได้บ่นี่ โอ้ย เอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง ย่าสาวสุกถือติบข้าวใหญ่กว่าหมู่ ปั่นน้อยๆปั่นน้อยๆ
แต่ก็เฮ็ดก้อนน้อยๆข้าวแม่เรืออยู่ไดเอาบ่ ใส่มันพอได้ หยิบใส่ก้อนน้อยๆเอา อืม เออ เขา
คนงาม คนงามมันโซ
อืม
ก็เคยเป็นผู้หนึ่งอยู่เดะล่ะ ข้อยนะสิเปลี่ยนเป็นคนสวย ตื่นก็สวย มาใส่บาตรก็สวย
เออ กดไลค์กดแชร์อย่าลืม เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อุ้ยงามงาม เห็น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 เบิดทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็แล้วกัน อืม มื้อนี้มื้อนี้บุญบัดซอกเด้อพี่น้องบุญกองข้าว บุญกองข้าวบัดซอกใหญ่ ออกใหม่สามค่ำมื้อกินบ่บกมื้อจกบ่ลงพ่อแม่เพิ่นว่า เพิ่นว่า บ่แม่นข่อยเด้อว่าเด้อ มาเด้อมาสาธุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้อง บุญบัดซอกใหญ่เด้อนี่ บุญฉลองสิม แล้วเด้อเด้อสิมน่ะผู้ใดหมู่มากอะ แล้วแต่เฮิงแหละฮักก็ฉลอง ยิ้มยิ้มเจ้าภาพใหญ่ เจ้าภาพใหญ่ สวยจ้า ยาวเหยียด อย่าเฮ็ดซบตีงเด้อใส่บาตร <laughs> คันเว้าเว้าดังๆเด้อ <laughs> เว้าให้หมู่ได้ยินนำ คันทำเนี่ยเพิ่นว่าเปิดเผยได้ดีเพิ่นว่าปิดบังบ่ดีได้เว้าดังๆโลด เออ ไปเป็นผู้สาวยิ้มหน่อย
อืม เช้าบ่ได้เนาะ
เออ สาธุสาธุสาธุ สาธุบุญเด้อ สาธุบุญนำแม่น้ำเด้อ เบิ่งได้เบิ่งได้มันเหียลงบาทได้ เหียลงบาทบ่ส่งคืนได้ พ่อใหญ่เอ้ย เออ
ใส่เด้อเปลี่ยนเอาเด้ออันนี้ ตัวนี้สิบ่ได้ใส่เด้ใส่ให้มันโฟกัส
ซ่องเก่าเด้อ <laughs> ซ่องซ่องเก่าเด้อวะอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ก็ไหนก็แช่เนี่ยว่าติ
เออ
<laughs> แล้วเด้อพี่น้อง กินมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนบัดนี้สาวสุกก็สิเมื่อเนาะพี่น้องเนาะใส่บาตรแล้ว